เอาละครับกลับมาว่าตอนนี้เราจะย้อนไปในยุคสมัย หลังทวารวดีนิดหน่อย ยุคสมัยที่เกิดใช่ครับวัฒนธรรมของ
ขอม โอ้
เรืองอำนาจขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วที่เมืองเพชรบุรีเนี่ยมีร่องรอยของ วัฒนธรรมนั้นแต่ความจริงแล้วคุณรัชนี
ค่ะ
เมืองเพชรบุรีก็เป็นเมืองที่มีชุมชนมีความเป็นเมืองเก่าแก่ก่อนวัฒนธรรมขอมอีก
อืม อืม
ร่วม มีประวัติศาสตร์เนี่ยเขียนไว้ว่ามีชุมชนอาศัยอยู่ที่เมืองแห่งนี้เนี่ยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์
อือหือ
แต่ มายุคสมัยทวารวดี
อือหือ
ช่วงศรีเทพ
ค่ะ
มันก็มีสัญลักษณ์
ว่า
ว่ามีสิ่งปลูกสร้างยุคสมัยทวารวดีอยู่ที่เมืองนี้เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าเมืองเพชรบุรีไม่ใช่เมืองที่
อ๋อ
เพิ่งจะเกิดขึ้นนะครับเป็นเมืองยุคก่อนประวัติศาสตร์มาทวารวดี
อืม ค่ะ อือหือ
แต่ว่าที่พามาวันนี้ให้ดูหลักฐานยืนยัน ในช่วงของ ขอมเรืองอำนาจขอมก็คือหลังจากทวารวดีเนี่ยเริ่มเสื่อมลง
ค่ะ
ใช่ไหมครับอิทธิพลวัฒนธรรมทวารวดีเริ่มถดถอยอย่าเรียกเสื่อมเลยเริ่มถดถอยคนไปนิยมวัฒนธรรมแบบขอม
อืม อืม
การปลูกสร้างต่างๆก็เลยออกลักษณะขอมขอมคืออะไรขอมก็คือกลุ่มคนที่นับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายาน
อ่า
ใครก็เป็นขอมได้อันนี้ผมขออนุญาต
คนไทยก็เป็นขอมนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เขมรนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมมีความเชื่อเรื่องนี้ตามอาจารย์สุจิตวงศ์เทศนะฮะนี่ขออ้างอิงท่านนะท่านเป็นนักประวัติศาสตร์
เออ ค่ะ ว่า ท่านว่ายังไงนะ
ท่านบอกว่า ความเป็นวัฒนธรรมขอมเนี่ยมันก็เกิดจากชาวละโว นั่นแหละก็คือกลุ่มคนที่อาศัยอยู่
อืม
ทางอีกโซนหนึ่งของประเทศอย่าเรียกว่าประเทศไทยก็ไม่ได้
อืม อาณาจักร
อาณาจักรละโวสมัยก่อน
อืม จ้ะ
นะครับ
เออแล้ว
เดี๋ยวพาเข้าไป
อันนี้ล่ะคะพี่
อันนี้คือวัดกำแพงแรง
อ๋อ
วัดกำแพงแรงคุณดูกำแพงฮะ
กำแพงแรงแรงคืออะไรศิลาแรง <laughs> อันนั้นแว้นแล้ว
แรงไหมครับ แรง แรง กำแพงแรงมาจากคำว่าศิลาแรงถูกต้องครับเขาทำด้วยศิลาแรงกำแพงก็เป็นศิลาแรง
ศิลาแรง อืม
เขาก็เลยเรียกไปเรียกมาจากศิลาแรงมันยาวก็เหลือกำแพงแรง
ค่ะ โอ้โหแค่
แต่ข้างในจะว้าวกว่านี้
เห็นแค่กำแพงก็ว้าวแล้วนะ
ว้าวกว่านี้อีก
เหรอ
ข้างในจะว้าวกว่านี้ท่านผู้ชมครับไปครับจะว้าวกว่านี้จะบอกให้
ตามไปเลย เออ เออ
อุ้ย
เสาเป็นไรบ้าง
ไปห่วงเสาทำไมล่ะ
โอ้
ห่วงคนสิ ว้าวไหมคุณรัชนี
ว้าวมากค่ะ
ว้าวไหม
หลวงพ่อเพชร
ว้าวไหม หลวงพ่อเพชรนะครับ
ค่ะ
คุณดู ตรงนี้พระปราง องค์ประธานจะอยู่ตรงกลางนะฮะ
มีพระปรางกี
มีพระปรางสามตรงนี้มี3องค์
่ปราง 3ข้างหลังอีก 1ค่ะ
นะครับ
และข้างหน้าอีก1 เป็น 5
1แล้วก็อีก1 เป็นพระปราง5องค์แต่ว่าปรางประธานจะอยู่ตรงกลาง
โอ้
อันนี้เป็นรูปแบบการสร้างเทวสถาน ในสมัยก่อนบางคนก็บอกว่าจริงๆก็คือ พุทธสถานแต่เป็นแบบมหายาน
อืม
บางคนก็บอกว่าเป็นเทวสถานเพราะอะไรรู้ไหมครับคือมันมีความ
อืม
ปนเปกันในเรื่องของการเขียนประวัติศาสตร์อยู่ว่า
ค่ะ
ในยุคสมัยหนึ่ง ช่วงนั้นเนี่ยยุคสมัยของ พระเจ้าชัยวรมันที่7ของ
กัมพูชา
กัมพูชา นะครับเหมือนกับเรื่องอำนาจนะฮะ ก็ชอบสร้างพวกเทวสถานต่างๆนะครับ
อืม
สร้างเทวสถานแต่อีกความเชื่อหนึ่งก็บอกว่าจริงๆอ่ะเป็นกลุ่มคนที่รับเอา พระพุทธศาสนานิกายมหายานเนี่ยเข้ามา
อืม
ซึ่งก็แผ่กระจายไปทั่วไม่ว่าจะเป็นทางกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นสุพรรณภูมิสมัยก่อนหรือทวารวดี
ค่ะ ค่ะ อืม
ศรีเทพอะไรต่างๆช่วงหลังเนี่ยหลังยุคทวารวดีศรีเทพจะเห็นว่าก็มีพระปรางคล้ายๆแบบนี้อยู่ที่
อือฮึ
ศรีเทพที่นี่ก็เป็นการยืนยันชัดเจนว่าศิลปะเนี่ยก็คือวัฒนธรรมแบบขอมเพราะฉะนั้นนี่ตั้งพระพุทธรูปไม่ใช่เทวะเห็นไหม
ค่ะ อืม
เป็นพระพุทธรูป หินทรายนะครับ องค์ที่เรียกหลวงพ่อเพชรเนี่ยเป็นพระพุทธรูปหินทราย นะฮะสมัยอยุธยา
อืม
สมัยอยุธยา
คืออาจจะมาตั้งทีหลัง
มาตั้งทีหลัง
แต่ว่าองค์พระปรางเนี่ยมาตั้งแต่ขอมแล้วอืม
สิ่งปลูกสร้างเนี้ย ใช่ แต่ว่าสังเกตว่าเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสาแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าบางคนจะเข้าใจไงว่าเป็นพระปรางก็ต้องเป็นเทวสถาน
ค่ะ
มีเจ้าแม่นู่นนี่นั่นมีพระกฤษณะมีพระนารายณ์
ค่ะ
แต่ที่นี่เป็นพระพุทธรูป
แต่เท่าที่เห็นภาพเก่าๆเนี่ยนะคะจะสังเกตว่าพระปรางเนี่ยปรักหักพังมาก่อนแล้วไม่ได้มีวัดอยู่ตรงนี้เลย
ครับ ครับ
แปลว่าอะไรคะพี่
คือจริงๆอะนะพูดกันตามตรงก็คือว่า วัดนะมีมาแต่ดั้งเดิม แต่ว่าลักษณะของวัดที่มีแต่ดั้งเดิมเนี่ยมันก็
อืม
ถ้านอกเหนือจากที่เป็นเขาเรียกอะไรอะ พระปรางพวกเจดีย์ พวกพระอุโบสถเก่าๆหรือว่าวิหารเก่าๆเนี่ย ถ้าเป็นกุฏิสงฆ์อะไรพวกนี้นะ
ก็น่าจะไม่อยู่ว่างั้น
มันจะเป็นไม้
อ๋อ
จะเป็นไม้ครับคุณรัชนี
อืม
มันก็จะเหมือนบ้านเรือนสมัยก่อนเนี่ยมีบันทึกของชาวต่างชาติที่เขามา ค้าขายย่านนี้นะเป็นฝรั่งเศสนะ เขามาค้าขายที่เมืองเพชรบุรีเพราะว่าสมัยนู้นเนี่ยเมืองเพชรบุรีเป็นเมืองที่ ส่งออกเรื่องของ
อาหารทะเล
อาหารทะเลส่งไปที่อยุธยา
อืม
นะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะอยุธยาส่งไปประเทศจีน
โอ้โฮ
ส่งไป ยุโรป
ค่ะ
เขามาค้าขายเขาบันทึกเอาไว้อย่างนี้เลย บอกว่ามาที่เมืองสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกเมืองนี้ เมือง
วัชรบุรี
ศรีชัยวัชรบุรี ศรีชัยวัชรบุรี
วัชระแปลว่า
วัชระแปลว่าเพชร
อ๋อ
เพชรบุรี แต่บางคนอาจจะเรียกเมืองนี้ว่าพริบพลีพริบพลีเนี่ยเป็นชื่อตามบันทึกของพม่า
อืม
บางคนก็เอาไปเรียกว่าเมืองพริบพลีเป็นเมืองเก่าสรุปว่าเป็นเมืองเก่าที่มีหลายชื่อนะครับเป็นเมืองเก่าที่มีหลายชื่อ
<chuckles> เออๆๆๆอันนี้ก็แปลกดีนะ
นะ ตอนนี้ปรากฏว่าอ้าว อาจจะเป็นไปได้ว่าเดิมฝรั่งนี่เขาบันทึกไว้อย่างนี้เขาบอกว่าเขามาเมืองนี้เมืองไม่ค่อยสวยเลย ที่สวยงามคือวัดวาอาราม
อืม
ที่สวยงามคือวัดและเป็นเมืองที่วัด
แปลว่าวัดเยอะ
มีเป็นจำนวนมากนี่ฝรั่งบาทหลวงเขามาแล้วเขาบันทึกไว้นะสมัยอันนี้สมัยพระนารายณ์นะบันทึกไว้สมัยพระนารายณ์
อืม ก็จริงนะคะ อ๋ออยุธยาค่ะ
ก็แสดงให้เห็นว่าที่เมืองเพชรบุรีเนี่ยนอกจากวัดกำแพงแลงนะถ้าคุณรัชนีได้มีโอกาสไปเที่ยวหลายๆวัดคุณจะเห็นลักษณะแบบนี้เลย ของโบราณโบราณเป็นเมืองโบราณโบราณแบบนี้ที่เหลืออยู่ส่วนบ้านเรือนประชาชนหรือว่ากุฏิสงฆ์ที่อาจจะมีสมัยก่อนมันก็
เออ ค่ะหายไปแล้ว
พังไปเสียหายไปนะครับซึ่งมันก็เป็นวัดเพราะว่าวัดมีจำนวนมากตามบันทึกเขานะ
อืม ค่ะ อืม
เพราะที่นี่ก็ต้องเป็นวัดนั่นแหละนะครับไม่ใช่เป็นอะไรหรอกก็เป็นวัดแต่ว่าสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้มันเป็นวัฒนธรรมขอมสมัยนั้นใครเหมือนกับคุณรัชนี
ค่ะ
เหมือนรัตนโกสินทร์เวลาสร้างเจดีย์เขาก็จะสร้างทรงที่คุ้นๆกัน
อืม
ใช่ไหม
เป็นวัฒนธรรมเดียวกัน
ยุครัตนโกสินทร์ ใช่พอเป็นยุคล้านนา
อืม
ล้านช้างเขาก็จะสร้างคล้ายๆกันนะ
อืมเขาเรียกวัฒนธรรม
คือ วัฒนธรรมน่ะ
ไม่ใช่เชื้อชาติไม่ใช่สัญชาตินะคำว่าขอมนะ
มันเป็นลักษณะนั้นครับความนิยมเหมือนคุณแต่งตัวเนี่ย
จ้ะ อืม
สมัยนี้เขาอาจจะแต่งตัวอีกแบบนึงแต่อันนี้ก็ย้อนยุคไป
อืม จ้ะ
ต้นรัตนโกสินทร์หรืออยุธยาอะไรประมาณนั้นอยุธยาคงไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเป็นรัตนโกสินทร์แล้วค่ะ
ใช่เป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้นๆอยุธยาต้องแบบนี้
โอ้โฮ
นี่
อื้อฮือ
นะ
อื้อฮืออิน
มีอีกหลายพระปรางนะครับ
อินเกิน
มาก็ได้ไหว้พระด้วยนะนี่หลวงพ่อเพชรนู่นหลวงพ่อ
ค่ะ หลวงพ่อนิลค่ะ
ทางด้านนู้นหลวงพ่อนินอยู่ทางด้านนี้นะครับพระปราง องค์ที่อยู่อันนี้คือทิศตะวันออกนะท่านผู้ชม องค์นี้อยู่ทางทิศตะวันออก นะครับมีพระปรางองค์นี้อยู่ด้านหน้า
อืม
เห็นไหม พระปรางองค์นี้อยู่ด้านหน้า แล้วก็องค์ประธานจะอยู่ทางด้านโน้นนะครับ
เหมือนเขาเป็นกากบาทเลยนะ
แล้วก็ซ้ายขวา
ซ้ายขวาหน้าหลัง
จะเรียกว่า
เป็นกากบาทค่ะเพราะว่าเห็นไหม ข้างหลังมีองค์หนึ่งตรงกันอย่างงี้แล้วก็อยู่อย่างงี้
คุณมองอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ผมมองเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมีองค์ประธานเป็นหัวใจสำคัญอยู่ตรงกลางก็แล้วแต่คุณจะมองอ่ะ
อืม
คือ อ๋อแต่ว่ามัน
ไม่เหลี่ยมซะทีเดียว
ไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัส
ไม่ใช่
เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด
โอ้ เอา
ข้าวหลามตัดหรือโพดำ
หรือผืนผ้า
หรือว่าโพแดง
อันนี้วัด
โอวัดเหรอฮะ
อืม
ครับผม วัดกำแพงแลงเนี่ยคุณรัชนี
ค่ะ
เดิมจริงๆเขามีชื่อวัดอีกวัดหนึ่งนะครับที่เขาเรียกกันก็คือ
ชื่อว่า
วัดเทพปราสาทศิลาแลง
โอ
คุณดูสิ
้ ศิลาแลงทั้งนั้น
สมัยก่อนเขาใช้ศิลาแลงสร้างนะเนี่ย
อืม
พระปรางทั้งหมดทั้ง5องค์เนี่ยนะ
อันนี้เป็นองค์หลังจากองค์พระประธานนะคะ
ครับ น่าจะเป็นองค์ที่ ด้านทิศเดี๋ยวนะทิศเหนือทิศใต้ทิศ ตะวันตกอันนี้ทิศตะวันตกเป็นองค์ที่ 4ครับ
ใช่
องค์นี้เป็นทิศตะวันตก
ค่ะ
นะฮะเป็นองค์ที่4ก็จะ พังเยอะหน่อยเนาะ
นี่
ค่อนข้างจะ
คุณกำภูรู้ไหมว่าตรงนี้อยู่ห่างจากแม่น้ำเพชรเนี่ย
พัง
ประมาณ1 กิโลเมตรเป็นไปได้ไหมว่าศิลาแรงเนี่ยเข้ามาทางแม่น้ำ
สมัยก่อนแน่นอนครับการขนส่งการเดินทางพาหนะต่างๆมันก็อาศัยทางน้ำครับ
แล้วก็เอามาขึ้นตรงนี้ เนอะ ต้องใช้เรืออืม
ไปทางเรือการเดินทัพสมัยก่อนเร็วที่สุดคือทางเรือ
อืม
คุณจำได้ไหมสมัยที่ พระเจ้าตากนะครับท่านกู้แผ่นดินท่านก็ ไป บางคนบอกว่าไปต่อเรือที่เมืองจันทบุรี
อืมค่ะ
ซ่อมสุมกำลังพลแล้วก็เดินเรือเข้ามาตีทัพพม่าใช่ไหม
อ่า ค่ะค่ะ
คือการเดินเรือเนี่ยมันเป็นการเดินทาง ปกติของคนสมัยโบราณไม่ว่าจะบรรทุกจะขนจากการค้า
ค่ะ อืม
ที่นี่เนี่ยนะครับส่งสินค้าไปขายที่อยุธยา
อืม
ก็ไปทางเรือ
แต่ว่าแม่น้ำเพชรเนี่ยเขาลงมาเนี่ยเข้าทะเลเลยไงออกมาจากแก่งกระจานลงทะเลแล้วศิลาแรงจะขนมาจากไหนเออ
เอ้ยทำไมอ่ะ
เอา มาจากแก่งกระจานแล้วก็ไหลลงทะเลแล้วศิลาแรงจะมาจากไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ เออใครจะรู้ไหมเออเขาศิลาแรงมาจากไหนหรือว่าเป็นพื้นที่นี้เขามีศิลาแรงด้วย สันนิษฐานกันว่ายังไงคะ
โอ้ถามเรื่องที่ไม่ได้ศึกษาซะด้วย
<laughs>
ตายห่าเลย นู้นคุณรัชนีเห็นป่ะ
เห็นค่ะ
นั่นคือเห็นอะไรฮะ
เห็นต้นไม้เห็นแม่น้ำแล้วก็เห็นสะพานค่ะ
โอ้ ยผมชี้โน้น
ไหนอะคะ
โน้น
อ๋อสีขาว
โน้นแน่นกเขากูจุก จุกกูนกมันก็ครูหาชูมันไม่ใช
ๆตกลง่เห็นอะไรคะ
นั่นเจดีย์วัด มหาธาตุ วัดมหาธาตุเนี่ยจะเป็นวัดที่ มีเกือบจะทุกจังหวัดที่มีเป็นเมืองเก่า
เออชื่อเหมือนคุ้นๆเลยเนาะ
ไม่คือเมืองโบราณเนี่ยเขาจะมีวัด ที่เป็นวัดหัวใจของเมืองอยู่วัดหนึ่ง
ก็คือ
เกือบจะทุกวัด
วัดมหาธาตุ
เกือบจะทุกจังหวัดก็คือวัดมหาธาตุ
บ้านดิฉันก็มีวัดมหาธาตุ
เอามีหมด
หลวงพ่อวัดมหาธาตุ
คุณไปลพบุรีก็มีวัดมหาธาตุ กรุงเทพมหานครแบงคอกก็มีวัดมหาธาตุ
ก็มีวัดมหาธาตุถ้าอย่างนั้นเราต้องลงท้ายด้วยว่าวัดมหาธาตุเมืองพริบพลี
ก็แล้วแต่
<laughs>
จะเรียกเมืองวัชรบุรีหรือว่าเมืองเพชรบุรีก็สุดแท้แต่แม่น้ำที่เห็นเนี่ยนะครับคือแม่น้ำเพชรบุรี
วัด ก็ได้ อืม
แม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยชาวเพชรบุรีเขาบอกว่ามันเป็นแม่น้ำที่แปลกกว่าแม่น้ำทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในประเทศไทยนี้
แปลกยังไงคะ ไหลขึ้นไปข้างบนเหรอคะ
อ้าวทำไมคุณรู้อ่ะ
<chuckles> เอ้า
แม่น้ำเพชรบุรี
จริงไหมเนี่ย นี่
ไหลขึ้นเหนือ
เอาจริงเหรอ
ไหลมาจากทางใต้
เฮ้ยทำไมรัชนีแบบว่าฉลาดขนาดเนี้ย
โอ้หน้าตาดูไม่น่าฉลาด คือคำว่าทางใต้ไม่ได้มาจากกระบี่หรือว่าชุมพรนะ
อ่าฮะ
คือทิศที่เขาไหลมาเนี่ยมาจากทิศใต้
แล้วไหลขึ้นทางทิศเหนือ
ไหลไปทางทิศเหนืออย่าเรียกขึ้นเลยเพราะว่า
ทิศใต้มันสูงเหรอ
มาจากใช่ครับมาจากภูเขาทางแก่งกระจาน
อ๋อ
มันมาจากเขาอยู่ทางด้านทิศใต้
อ่า
แล้วก็ไหลลงจากเขาที่เป็นต้นน้ำ
ไปลงทะเล
ไปลงทะเลซึ่งอยู่ทางทิศเหนือ
ทิศเหนือ
ทิศเหนือ
<chuckles>
เขาก็เลยกลายเป็นแม่น้ำสายเดียวที่ไหลจากทาง
ทิศใต้ไปทิศเหนืออ๋อ
ใต้ไปทิศเหนือเพราะว่า ถ้าเป็นแม่น้ำทั่วๆไปอย่างเจ้าพระยาไหลมาจากเหนือลงใต้
อ้าว ปิงวังยมน่านก็มาจากเหนือ
ไหลมาจากทางเหนือลงใต้ถูกไหม
อืมใช่
ภาคเหนือลงใต้แต่นี่ไหลจากทาง
ค่ะ ทิศใต้
ทิศใต้ไม่ใช่ภาคใต้นะทิศใต้
ไปทิศเหนือเออ
ไปทาง
ไปทิศเหนือ
ทิศเหนือ
เออแล้วก็
แล้วเป็นแม่น้ำสายเดียวที่
ท่วมไหม
เป็นแม่น้ำสายเดียวที่
ท่วมบ้านคุณไหม
ไม่ท่วมไม่ท่วมแล้วไม่ท่วมแล้ว
อ๋อไม่ท่วมแล้วไม่ท่วมเคยท่วม
ไม่ท่วมไม่ท่วมไม่ท่วมแล้วเป็นแม่น้ำสายเดียวที่
เออ
ผ่านจังหวัดเดียวแล้วก็ลงทะเลเลย
อ๋อคือใช้อยู่จังหวัดเดียวเลย
ใช้อยู่จังหวัดเดียวเลย
เออค่ะ
นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสะพาน
นะคะ
ที่ อยู
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
่ นะ
สะพานเทศบาล
สะพาน เนี่ยเขาจะเป็นรูปวัด เจดีย์วัดมหาธาตุนะฮะส่วนทางด้านนู้นจะเป็นทางรถไฟครับ
อืม อ๋อ
ทางรถไฟเห็นไหม
เอ้า
ทางรถไฟ
ที่ผ่านไปหัวหินมาเส้นนี้ป่ะใช่ไหมพี่ดับ อ๋อเส้นเดียวเลยลงใต้เลยอ๋อ
เนี่ยทางรถไฟ เอาชาวบ้านเขานึกว่าเราโบกรถไว้ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะจอด
เออ <laughs> ทำไมชาวบ้านก็แต่งตัวไม่เหมือนคุณน่ะหรือคุณไม่เหมือนชาวบ้าน
เขาเป็นคนแปลก
เออ
ชาวเมืองเนี้ยแปลกแต่งตัวไม่เหมือนเรา
แต่
เราเนี่ยเป็นเมืองปกติ
ถูกต้องใช่ไหม
นะ
ถูกต้องนะ
ถูกต้องของคุณนะสิ
มันหลงยุคมาจากไหนเนี่ย
ไม่ได้หลงโยกแหม ว่าบอกว่าเมืองนี้เขาเป็นเมืองเก่าจะแต่งตัวแบบนี้มาเดินก็ได้ไม่มีใครว่า
ค่ะแต่เขาจะมองเล็กน้อย
ครับผม
อ่ะ มาเมืองเพชรบุรีอ่ะ
เอ้ย
กินอะไรดีอ่ะพี่กำภู
หิวแล้วอยากกินอะไรอ่ะหิวแล้วจะกินอะไรดี
ดิฉันต้องถามคุณคุณต้องเป็นคนแนะนำหรือให้ฉันแนะนำ
คุณได้แนะนำผมไม่รู้
ใช่ฉันแนะนำเหรองั้นก็ตามมาแล้วกัน
เอาที่เอาตามใจคุณนะ
อ่ะงั้นตาม
มา
แล้วเดินแล้ว
เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยน้องเบาๆกับพี่หน่อยได้ไหมทนุถนอมพี่นิดนึง
หิวกว่าจะไปถึง
ช่วยทนุถนอมกันนิดนึงไม่ใช่ว่าจะบุมบามอย่างนี้มันลุกไล่แบบนี้ไม่ได้
กว่าจะถึงมันอีกไกลแล้ว
คือมันตกใจนะตกใจนะ
โอ้โห
อย่าบุมบาม
แล้วตามมา
ถนอมพี่นิดนึง แม้จริงๆเลยนะเนี่ยโอ้ย